สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นเหรียญออกปี 2466 นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับสภาพเนี่ยผ่านการใช้งานมานะครับมีกระไหลทองเล็กน้อยนะครับมูลค่าที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะครับจะมี3เนื้อนะครับถ้าเนื้อทองคำนะครับมูลค่าเนี่ยจะแพงมากนะครับราคาเนี่ยหลักล้านถึง10ล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับในความเข้าใจของผมนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีพิมพ์เดียวนะจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณรอเรือตรงนี้นะครับ บริเวณรอเรือตรงนี้นะครับตัวหัวรอเรือนะครับจะเป็นเส้นขนแมวนะครับผมแต่ตัวรอเรือเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ เห็นไหมครับ บริเวณหัวรอเรือนะครับผมเขาจะเป็นขอบลวดนะครับผมแต่ตัวรอเรือเนี่ยเขาจะเป็นเส้นหนาๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ จุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณเสาศาลานะครับผมแล้วตัวกรันนะครับผมเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับปลายเสาศาลาตรงนี้นะครับ เขาจะเชื่อมติดกันนะครับแล้วตัวหนังสือเนี่ยเขาจะหนานะครับเท่ากันหมดนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะในแม่พิมพ์นะครับแล้วว่าตรงปลายเนี่ยนะครับผมตรงปลายเนี่ยจะมีติ่งแหลมๆนะครับขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมายังเห็นนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับสระอุนะครับผมปลายสระอุเนี่ยเขาจะโค้งลงมานะครับแล้วปลายเนี่ยเขาจะแหลมนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ตรงนี้นะครับ ตัวสระอุตรงนี้นะครับเขาจะหนานะครับผมแล้วตรงนี้นะครับเขาจะเป็นปลายแหลมนะครับลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ปลายเขาจะตกลงมาลักษณะแบบนี้นะครับจุดที่3นะครับที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเสาศาลาตรงนี้นะครับ ข้างๆเสาศาลานะครับจะมีขีดเล็กๆนะครับอยู่ข้างๆนะครับบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับผมตะแคงให้ดูนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ จุดที่3นะ นี่เอียงให้ดูนะครับ อาจจะมีขีดนะครับคมๆเล็กๆนะครับ ยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับ บริเวณพอพานกับสระอานะครับเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมีจุดตรงกลางลึกลงไปแบบนี้นะครับเราผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณพอพานนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับ ผมจะเชื่อมติดกันนะครับ ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะนี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ตรงนี้นะครับจะเชื่อมติดกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงหัวพอพานเนี่ยจะเป็นจุดนะครับ ลึกลงไปนะครับ ผมเป็นบุ๋มนะครับ เป็นบ่อลึกลงไปลักษณะแบบนี้คมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ หูเจาะด้านหน้ากัน หูเจาะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หูเจาะของแท้นะครับผม นี่อันนี้ก็คือมุมนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะเราผมจะเลื่อนนะครับ มุมฝั่งขวา นี่ หูเจาะนะครับ มุมฝั่งขวานะ พื้นผิวเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะตึงนะครับผม มีทั้งกระไหล่ทองนะครับผมแล้วก็เปียกทองนะ แล้วก็เป็นผิวไฟก็มีนะครับ อันนี้ที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ ลักษณะนะครับ ผิวพรรณนะครับเขาจะตึงแบบนี้นะครับผม ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ตัวหนาๆนะครับ แบบนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับ มีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ ผมทิ้งลิงก์นะครับไลน์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ มุมล่างนะครับผม ถ้าเหรียญสวยๆนะครับ ก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ที่ผมนำมาเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับ จะเห็นบางๆนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมล่างฝั่งขวานะครับ ตัวหนังสือนะครับเขาจะเป็นเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าสีเพี้ยนยังไงต้องขออภัยนะครับผม นี่ผมพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับ ลักษณะนะครับพื้นนะครับ เห็นไหมเขาจะตึงนะครับผม ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ขอบลวดข้างนอกนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ ขอบลวดพวกนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับ บริเวณใบหน้าท่านนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลงมานะครับ ดูบริเวณลำตัวท่านนะครับ ลำตัวท่านนะครับผมเครื่องยศนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะเบอร์นะ จะไม่คมนะครับ ถ้าคมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของเลียนแบบนะ ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ แล้วตรงบริเวณนะครับ ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับเขาจะยกสูงขึ้นมาเห็นไหม พื้นเนี่ยครับเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับ ด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีหลายแม่พิมพ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะจุดสังเกตแรกนะครับ ที่ผมดูนะครับ บริเวณนะครับทอธงตรงนี้นะครับ จะมีขีดนะครับผม แต่ตัวบริเวณทอธงเนี่ยเขาจะหนานะแล้วบริเวณตรงเนี้ยนะครับเขาจะมีขีดนะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ เห็นไหมครับเนี่ยครับจะมีเส้นขนแมวนะครับ เป็นขีดลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นขีดนะครับนี่หนึ่งผมเอียงให้ดูนะ นี่ครับจุดสังเกตแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปครับผมจะดูนะครับ บริเวณหัวงองูนะครับ ในบริเวณพื้นหัวงองูเนี่ยจะมีจุดลอยๆตรงกลางขึ้นมานะครับแล้วบริเวณหัวงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกเชื่อมกับหางงองูลักษณะแบบนี้นะครับ จุดที่2นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมในบริเวณพื้นหัวงองูตรงกลางเนี่ยจะมีจุดลอยๆขึ้นมานะครับผม คมๆนะครับลอยๆขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีขีดนะครับ เชื่อมติดกับปลายหางงองูลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่2นะครับผมที่ผมดูนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับบริเวณมอม้านะครับผมตรงปลายมอม้าเนี่ยจะมีเส้นนะครับขนแมวนะครับ ขึ้นมาคมๆนะครับ บนพื้นเหรียญข้างๆมอม้านะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับ ตัวมอม้าเนี่ยเขาจะหนานะครับผมปลายหางเนี่ยตรงด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แทงขึ้นไปข้างบนลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ เนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับ แซมขึ้นมาด้านข้างนะครับ เป็นเส้นเล็กๆคมๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับสระอุนะครับ ตรงหัวสระอุเนี่ยจะมีจุดกลมๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญตรงกลางนะครับผมแล้วปลายหางสระอุเนี่ยนะครับเขาจะเป็นปลายแหลมตกลงมาเล็กน้อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมครับตรงหัวสระอุตรงนี้นะครับ จะมีเม็ดกลมๆนะครับลอยขึ้นมานะครับ ลักษณะตรงกลางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วตรงปลายสระอุนะครับผมจะเป็นปลายแหลมๆนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วจะตกลงมาเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเอียงให้ดูแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกัน หูเจาะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับ หูเจาะของแท้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ บริเวณหูเจาะนะครับเดี๋ยวผมพลิกนะครับ หูเจาะมุมฝั่งขวา หูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ รูเขาจะเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับผมพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะครับพื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะตัวหนังสือเนี่ยด้านหลังนะครับตัวเนี่ยเขาจะเล็กกว่านะครับผมตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะหนากว่านะครับ ขอบลวดนะครับตัวหนังสือพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะ ด้านหลังเนี่ยมีหลายแม่พิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับผมราคาแต่ละบล็อกนะครับไม่มีผลนะครับผม อยู่ที่ความสวยนะครับ มีแบบที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระนอกสถานที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผมนี่ก็คือพื้นนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ พื้นเนี่ยเขาจะตึงๆแบบนี้นะครับผมขอบลวดพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ ขอบลวดลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เราไปดูนะครับตรงด้านหลังนะครับตรงบริเวณตรงกลางนะครับผมนี่ เส้นพวกนี้นะครับเส้นพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับความคมนะขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมานะครับก็ยังมีความคมอยู่นะครับ ถ้าเหรียญสวยๆนะครับจะมีวงเดือนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ผ่านการใช้งานมานะครับพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นข้างเรียบๆนะครับมีเส้นขนแมวบางๆนะครับผม ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหรียญผ่านการใช้งานมานะครับเส้นขนแมวเนี่ยอาจจะไม่เห็นชัดมากนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านล่างนะ ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับด้านบนนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับนี่ ลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมเราดูนะครับบริเวณนะครับด้านขวานะครับมุมล่างนะครับผมมุมล่างนะครับนี่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างลักษณะกระบอกนะครับแบบมีเส้นขนแมวลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะ แบบนี้อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องนะครับเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ